อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
แก้วอยากลองทำเป็นคนขับรถค่ะ เพราะว่าแก้วอยากรู้ว่าเวลาที่โดนหัวหน้าสั่งให้ทำนั่นทำนี่รับตรงนั้นตรงเนี้ยเขารู้สึกยังไง ถ้าเกิดแก้วได้ทำตรงนั้นจริงๆอ่ะแก้วจะได้รู้ปัญหาว่าทำไมถึงรู้สึกว่าไม่อยากขับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แก้วก็เลยอยากลองขับดูแล้วก็จะได้รู้ปัญหาจริงๆของการที่เราขับรถแล้วโยกย้ายไป เรื่อยๆอะค่ะ แก้วจะได้แก้ปัญหาได้ถูก
อยากขับรถแมคโครฮะหาประสบการณ์ใหม่ เพราะว่าไม่เคยขับ
ครับผมก็อยากเป็นผู้จัดการนะครับในการทำงานนะครับ มีสั่งการระบบต่างๆนะครับ ให้มันถูกร่องถูกรอยถูกระเบียบนะครับ ในขั้นตอนก็ได้ไม่ต้องมาทำงานซ้ำซากซ้อน แบบนี้ครับ
ผมอยากเป็นตัวสำรองมากกว่า ก็คือจะให้ผมไปทำไอ้นู่นไอ้นี่ แต่ผมก็ขอให้เป็นตัวสำรองเขาก็คือเหมือนว่าเป็นตัวช่วยอะไรเงี้ยตัวเสริม คือจะมีนายกเป็นหัวหน้างาน ผมก็เป็นนายขอเป็นตัวเสริมแล้วกัน อย่างนี้ผมมั่นใจตรงนี้ แต่ถ้าจะให้ผมเป็นเหมือนนายกอะผม เหมือนว่า power ผมไม่พออะไรประมาณนี้ครับ
อยากเป็น Project Engineer ก็ เพราะว่ามันท้าทายกว่า Site Engineer ครับ
ตำแหน่งที่อยากเป็นความจริงก็อยากเป็นทุกตำแหน่ง แต่ตำแหน่งที่อยากเป็นที่สุดก็คือ HR เพราะว่าทุกคนจะได้อยู่ในกำมือของเรา
อยากเป็นจัดซื้อที่เก่งอย่างคุณแอนค่ะ เพราะว่า คุณแอนแกค่อนข้าง ทำได้ทุกอย่างจริงๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสั่งของที่เราอยากได้สเปคผิดสเปคถูก แล้วก็รวมทุกๆอย่างมันอยู่ในตัวแกค่ะเลยอยากลองเป็นจัดซื้อที่เก่งอย่างแกดูค่ะ
อยากเป็นคนขับรถค่ะ เพราะว่าอยากไปในที่ต่างๆ ไม่ซ้ำจำเจ
อยากจะดูแลเครื่องจักรนี่แหละ เพราะว่า มันไม่มีคนที่จะดูแล ในตำแหน่งนี้นะ แล้วแต่นะ ถ้าจะผลักดันก็ผลักดันได้นะ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ
หนูอยากทำตำแหน่งที่คุณวัชรินทร์บอกว่ามีตังค์จ้างให้อยู่เฉยๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าหนูอยากมีตังค์และไม่อยากทำงานค่ะ
คือ CM ครับ เหตุผลก็คืออยากทำในสิ่งใหม่ ๆ ที่ไม่เคยทำ อยากรู้ว่างานหนักเป็นยังไง อยากรู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง บริหารยังไง จัดการยังไง อยากลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ผมว่ามันท้าทายดีครับ
อยากทำงานในส่วนที่เกี่ยวกับงานคอมพิวเตอร์ เพราะเราทำไม่เป็น เราไม่มีความรู้เกี่ยวกับงานตัวนี้ แต่เราก็อยากจะลอง อยากจะฝึก อยากจะทำให้เป็นนะจ๊ะ
ครับ ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะอยากทำตำแหน่งไหน แค่เอาตำแหน่งนี้ให้มันรอด อย่าให้คนว่าได้ก็พอ ครับ ขอบคุณครับ